โอเค เพทายใช้ห้องน้ำใหม่คนแรกเหรอ อ๋อ นี่คือห้องน้ำใหม่นะครับ เสร็จแล้ว ฝีมือลุงเล็กนะเนี่ย เดี๋ยวเอาตังค์ให้ลุงเล็กด้วยนะ ลุงเล็กเสร็จจนเสร็จไหมเนี่ย นี่ครับ นี่มาเหลือประตูครับ ประตูยังไม่เสร็จนะครับ วันนั้นเดินท่อประปา วันนี้ทดสอบระบบน้ำเป็นวันแรกนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติทุกจุด ไม่ว่าจะเป็น น้ำชำระล้าง สายชำระล้าง โครก หรือน้ำอาบแล้วก็ฝักบัวนะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้ติดตัว จับ ตัวแขวนฝักบัวกับที่แขวน สายฉีดก้น อ่า ตอนนี้ไปทายแปรงฟันอยู่นะครับพี่นายทักทายเลยครับ โอ้ กำลังแปรงฟันด้วยตนเองนะครับ เก่งมากเลยดี ล้างแปรงเทน้ำ อ่าล้างแปรงก่อนลูก เอาแปรงมาให้พ่อมา อ่าล้างหน้า ล้างหน้า ลูบหน้าด้วย โอเค มีน้ำเต็มแล้วนะครับ ปิดน้ำก่อน